สวัสดีค่ะ ในปีพ.ศ. 2566 นี้นะคะ ชาวราศีกรกฎจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคค่ะ เป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง การเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เงินก้อนใหญ่ ชีวิตที่มีความสุขกายสบายใจ มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการอยู่การกินอย่างเงี้ยค่ะ และยังหมายถึงในเรื่องงานได้รับความรักความเมตตา จากหัวหน้าเจ้านายผลักดันส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน การมีลูกน้องบริวารที่เก่ง มีคนเก่งนะคะมาช่วยให้คุณเนี่ยค่ะประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เหนื่อยน้อยลงค่ะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างรายได้ค่ะ ในเรื่องของการเงินที่ดีการงานที่มั่นคงค่ะ พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ หมายถึงความขยันมุ่งมั่นค่ะ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากความฟุก มันมาจากความมุ่งมั่น มันมาจากการวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดี การเริ่มต้นที่ถูกทาง การมีทีมที่ดี มีลูกน้องที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ นำพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ สามารถสร้างรายได้ ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายให้กับคุณค่ะไพ่พระแม่ลักษมีเนี่ยค่ะ ยังเป็นไพ่การเงินที่ดีอีกชุดหนึ่งค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คือชุดเนี้ย ถ้าทำงานประจำอะค่ะ จัดว่ามั่นคง ความรู้ความสามารถเนี่ยค่ะ เป็นที่ยอมรับ ได้รับค่าตอบแทนที่สูง ในเรื่องของเงินเดือนหรือในเรื่องของโบนัสเงินก้อนใหญ่ที่คุณคู่ควรที่จะได้นะ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระเนี่ยค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มีรายได้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาตลอดไม่ขาดสายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดดเด่นในเรื่องของงานออนไลน์นะคะ งานบริการต่างๆ ร้านอาหาร เครื่องดื่ม เครื่องประดับ เสื้อผ้าหน้าผม ความสวยความงาม การค้าการขายออนไลน์ทุกรูปแบบ ดีหมดเลยค่ะ รวมถึงการลงทุนเกี่ยวกับทองคำนะคะเครื่องประดับอัญมณีอย่างเงี้ยค่ะ อาหารการกิน ชุดนี้นะคะ สรุปว่าการเปลี่ยนแปลงที่เด่น ที่โดดเด่น จะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเงินค่ะ และการงานที่คุณบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ความสำเร็จนะคะ เป็นไปตามเหตุและผลนะ ถ้าเราทำงานประจำอย่างเดียวค่ะ คือรายได้ค่ะ มั่นคงแต่ถ้าคุณทำธุรกิจเพิ่มขึ้นมาค่ะ หรือบุกเบิกอาชีพอิสระค่ะ จัดว่ามั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะ มันมาจากประสบการณ์ที่คุณนะคะ มีความชำนาญเฉพาะด้าน มันเป็นการพัฒนาความรู้ค่ะ มันเป็นเรื่องของศาสตร์และศิลป์นะคะ พระพิฆเนศเนี่ยค่ะ เป็นเทพแห่งโชคลาภ เทพแห่งความสำเร็จ เป็นในเรื่องของการพัฒนาความรู้สติปัญญา บวกกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะและการตลาดที่ดีค่ะจะทำให้คุณพบกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะพอการงานดีการเงินดีสำหรับคนโสดความรักดีๆตามมาค่ะชุดนี้ ค่อนข้างจะเป็นคนที่บุคลิกดูดีมีเสน่ห์นะคะตาสวยตาคมค่ะแต่งตัวดูดีค่ะโดดเด่นในแวดวงสังคมของคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะมีคนมากมายเข้ามาที่พร้อมจะหยิบยื่นความรักดีๆให้กับคุณนะคะแต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่เป็นคนที่จะแบบเลือกเยอะมาตรฐานสูงในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้ค่ะมันเป็นข้อดีตรงที่คุณจะสามารถตัดคนที่ไม่ใช่ออกเหลือแต่คนที่ใช่ค่ะมีโอกาสได้เจอคู่รักที่ถูกใจ มีโอกาสได้เจอคู่ที่ดีค่ะมีโอกาสได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เจอคนที่คุณแบบชอบได้เจอคนที่คุณแบบรู้สึกว่าใช่ในแบบที่คุณต้องการนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะครอบครัวค่อนข้างที่จะมีความสุขค่ะคุณมีความเป็นผู้นำมีความรับผิดชอบสูงนะคะดูแลใส่ใจคนรักและครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขกายสบายใจครอบครัวอบอุ่นในเรื่องของสุขภาพ พอเรามีชีวิตที่สุขกายสบายใจค่ะ การกินการอยู่ในเรื่องของอาหารความอุดมสมบูรณ์เนี้ยข้อควรระวังอะค่ะมันก็จะมากับรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่น อาหารที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะ ไขมันน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ ข้อควรระวังจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับอาหารระวังน้ำหนักตัวเพิ่ม ระวังในเรื่องของน้ำตาล ความดันเบาหวาน ไขมันอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เป็นดวงภาพรวมและเป็นเพียงข้อควรระวังนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจสุขภาพของเราเป็นอย่างดีค่ะออกกำลังกายอย่างเหมาะสมทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยชุดเนี้ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพค่ะจัดว่าเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงให้ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มค่ะหลักๆเลยเนี่ยค่ะเป็นเรื่องนี้แต่ก็สามารถควบคุมได้ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะขอให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะสมหวังสมความปรารถนาในทุกๆเรื่องแล้วก็เปิดรับความโชคดีทุกช่องทางที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณโดยเฉพาะการเงินนะคะการงานที่ดีธุรกิจที่ดีนะคะที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเติบโตแล้วก็มีความสุขได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทัก ID Line นะคะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ